คุณเป็นของผม อี พี ที่สิบเอ็ดตอนที่สิบสามเน้นเน้น อี พี นี้ก็อาจจะมีช่วงที่ติด เอ็น ซี นั่นเองนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะข้ามๆไปเนาะ โปรดพัดเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที นะบ้านเวล หลังจากที่ผมสารภาพความรู้สึกของตัวเองออกไปให้ไอ้เจ้าเด็กดื้อได้รับรู้ ว่าผมคิดยังไงกับเจ้าตัวตอนแรกก็กะว่าจะหาสถานที่ดีๆหรือจังหวะเหมาะๆเพื่อสร้างความประทับใจแต่เพราะไอ้เวลมันดื้อมากจนสิ่งที่ผมคิดไว้พังลงไม่เป็นท่าแถมวันนี้ทั้งวันเจ้าตัวก็หางานให้ผมไม่เว้นช่วงเริ่มจากเมื่อเช้าที่ผมไปรับมันที่บ้านเพื่อไปมหาลัยด้วยกัน แต่ไอ้ดื้อดันชิ่งหนีผมหายไปไม่บอกไม่กล่าวโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็อ่านแต่ไม่ตอบโคตรกวนตีน บอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้ทำมาผมหัวเสียจนอยากหาแส้ฟาดให้มันตูดลายแต่ก็ต้องยอมรับแล้วว่าต้นเหตุทั้งหมดมันคงมาจากตัวผมเอง ที่มัวแต่หาฤกษ์งามยามดีจนไม่มีโอกาสขอเจ้าตัวเป็นแฟนสักทีเลยกลายเป็นว่าผมโดนงอนเข้าอย่างจังก็นะคนอย่างเอเวลดูออกง่ายจะตายคิดอะไรอยู่เจ้าตัวก็จะแสดงออกทางสีหน้ามาจนหมด ส่วนผมตอนแรกก็เพียงแค่อยากแกล้งอย่างที่บอกผมมันโรคจิตชอบนักล่ะเวลาเห็นไอ้ดื้อมันงุ้งงิ้งอ่ะ แต่ดูเหมือนครั้งนี้ผมจะประมาทอีกฝ่ายต่ำเกินไปเพราะไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดหลบหน้าผมแล้วไหนจะตอนที่ผมเห็นมันวิ่งจูงมือไปกับไอ้เชี่ยหน้าไหนก็ไม่รู้ บอกเลยผมโคตรโมโหโกรธจนอยากจะเข้าไปซัดหน้าไอ้หน้าหล่อนั่นแล้วบอกมันว่าอย่ามายุ่งกับเมียกูแต่ก็ทำได้แค่คิดเพราะความเป็นจริง เรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ว่าก็ต้องขอบคุณมันนะที่ทำให้ผมหึงจนเลือดขึ้นหน้าเลยกล้าที่จะขอไอเวลเป็นแฟน แบบที่ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเพราะกลัวว่าถ้าขืนผมยังปล่อยมันไว้แบบนี้ มีหวังในอนาคตข้างหน้าคงถูกหมาฆ่าไปแดกอย่างแน่นอนอุตส่าห์ตรีตราจองไว้ตั้งนาน ถ้าโดนปาดหน้าเค้กไปนะมึงผมคงต้องแก้เคล็ด โดยการบวชไม่สึกแม่งเลย และคราวนี้ล่ะผมก็ได้อภิสิทธิ์ในตัวของไอเวลมาอย่างถูกต้อง คำว่าผัวถูกตีตราใส่หน้าผมอย่างภาคภูมิใจและผมก็จะจับฟาดหน้ามันจังๆด้วยคำว่าเมียกูให้โลกรู้โดยทั่วกัน แล้วมาลองดูสิว่าหลังจากนี้ต่อไปใครหน้าไหนมันจะยังกล้าเข้ามาวุ่นวายกับเมียผมอีก บอกเลยคราวนี้แม้แต่เล็บมือมึงก็ไม่ได้แตะเพราะกูจะเดินไปหักแขนขามึงก่อนที่มึงจะถึงตัวเมียกูยังไงล่ะ ในเวลาที่ผมกำลังคิดวุ่นวายในหัวของตัวเองเสียงของผู้เป็นเจ้าของบ้านอย่างไอเวลก็ดึงสติผมให้หลุดออกมาจากภวังค์ มึงอยากกินน้ำอะไรอ่ะบ้านกูมีทุกน้ำทุกสีทุกยี่ห้อพอดีแม่ซื้อไว้ให้เป็นโกดังเลยสงสัยกลัวกูไม่มีน้ำกินเวลเดินออกมาจากห้องครัวตรงมาถามผมที่อยู่ในห้องนั่งเล่นใต้ตาของมันยังคงบวมช้ำเนื่องจาก เสียน้ำตาร้องไห้ฟูมฟายไปก่อนหน้านี้เห็นแล้วโคตรมีอารมณ์เลยชอบนักหล่ะที่ได้แกล้งเมีย คิดแล้วก็อยากเห็นน้ำตาของมันตอนถูกผมจับอืมอืม จัง <laughs> ใจเย็นไว้ก่อนไอ้โปรด รออีกนิด เดี๋ยวต้องได้จัดแน่ มึงไม่รอดหรอกอีเมีย กูเข้าถ้ำเสือมาขนาดนี้ละ แม่งเอ้ย แค่คิดก็แข็งแล้วเว้ย และเมื่อเห็นเจ้าตัวถามมาแบบนั้น ผมก็ยิ้มย่องตอบกลับไปอย่างไม่ลังเล กูจะกินน้ำมึงอะ ก็เออไง น้ำกูไง ถึงถามไงว่าจะกินน้ำอะไรอ่ะ กูจะได้เอามาให้มึง เดี๋ยวจะหาว่ากูเป็นเจ้าบ้านแล้งน้ำใจ เอิม อีเมียโง่เอ้ย และเหมือนว่ามุกของผมแม่งจะแป๊ก เพราะไอ้ดื้อมันเสือกโง่ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังสื่อ เชี่ย เสียอารมณ์ และด้วยความเหนื่อยหน่ายกับท่าที innocent ของเจ้าตัว ผมเลยต้องลุกขึ้นไปยืนประจันหน้าอีกฝ่าย ก่อนจะเอื้อมมือคว้าหมับเข้าที่เป้ากางเกงของมัน แบบไม่ปล่อยโอกาสให้ได้ตั้งตัว เชี่ย มึงทำอะไรเนี่ย เจ้าตัวสะดุ้งโหยงร้องจ้าจนผมเกือบหลุดขำกับท่าทีเหลอหลาของมัน แต่ผมก็ไม่เว้นช่วงนาน ก่อนจะรีบคว้าเอวอีกฝ่ายเข้ามาประชิดตัวแนบแน่น โอ้ย เชี่ยปลด กูจะล้ม มันโวยวายไปก็หน้าแดงไปด้วย โคตรหน้าฟัดชิบหาย เห็นแบบนี้ผมก็ยิ่งได้ใจ ก่อนจะก้มหน้าลงกระซิบข้างหูของมันแผ่วเบา เพื่อเน้นย้ำในความหมายที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ให้เจ้าตัวได้รับรู้ กูอยากกินน้ำของมึงเวล ไม่พูดเปล่า ยังใช้สายตาก้มมองไปยังเป้ากางเกงของเจ้าตัว จนเจ้าของเรือนร่าง ได้แต่เขินหน้าแดงหูแดง ราวกับหนุ่มน้อยตัวเล็กตะมุตะมิน่ารัก ซึ่งโคตรจะแตกต่างกับความสูงที่เกือบจะเท่าผม แต่ก็ไม่รู้ทำไม เพราะไม่ว่าภายนอกของมันจะเป็นยังไง ทว่าสายตาของผม ไอเวลมันก็ยังดูตัวเล็ก หน้าทนุถนอม หน้าแกล้งหน้าฟัด หน้ากัด ให้ร้องคางแม่งได้ทุกที่ทุกเวลาเลยจริงๆ เวล ขอนะ ได้ปะ ผมใช้เสียงสองออดอ้อนที่ข้างหูเจ้าตัวแผ่วเบา ก่อนจะอ้าปากงับใบหูอมชมพูของเจ้าตัว พอให้รู้สึกวูบวาบ เอ่อ อีโรคจิต มันตอบผมเสียงแผ่ว แต่ก็รู้ว่ามันเขิน แถมยังไม่มีทีท่าปฏิเสธผมสักนิด แล้วให้ไหมล่ะ ผมถามย้ำอีกครั้ง คราวนี้ก็เริ่มใช้มือบีบลูบที่เอวของเจ้าตัวด้วยมือทั้งสองข้างไปมาเบาๆ โอ๊ย ไอ้เชี่ยโปรด จริงๆแล้วน้องเวลพูดยาวกว่านี้นะ แต่ว่าเซ็นเซอร์ไว้ก่อนก็แล้วกัน คำตอบของเจ้าตัวทำผมอดยิ้มไม่ได้ แถมตอนนี้อีกฝ่ายยังบิดเอวไปมา ตามแรงมือที่ผมบีบลงไปที่เอวอีกต่างหาก นี่มันยั่วกันชัดๆเนี่ย ไม่ปฏิเสธครับ ถ้าจะว่ากูเป็นแบบนั้น เพราะกูรู้สึกแบบนั้นทุกครั้งที่อยู่ใกล้มึง อันนี้ต่อเนื่องมาจากที่เวลใช้คำพูดคำพูดหนึ่งเอ่อเปรียบเลยในโปรดของเรานั่นเองนะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรก็ไปดูในลิงก์นิยายได้ ผมหยุดเว้นช่วงสักพักก่อนจะกระซิบข้างหูอีกฝ่ายในประโยคถัดมา ด้วยน้ำเสียงติดแหบ มันรู้สึก ตลอดเลยครับเมีย <laughs> พูดพร้อมหัวเราะในลำคออย่างผู้ชนะ ก่อนจะอ้าปากงับเบาๆที่แก้มซ้ายของอีกฝ่ายอย่างหื่นกระหาย กลิ่นกายของไอเวลมันหอมมาก ช่างเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย ราวกับแคนตาลูปผสมกลิ่นของวานิลา ยิ่งสูดดมก็ยิ่งติดใจ เหมือนมันกำลังเรียกร้องอยากให้ผม สัมผัสเจ้าตัวจนใจจะขาด ตกลงยอมนะ ครั้งนี้ผมไม่ยอมให้เจ้าตัวได้มีเวลาปฏิเสธเป็นครั้งที่สอง ทันทีที่พูดจบ ผมก็จัดการช้อนตัวอีกฝ่ายอุ้มขึ้นพาดบ่า พาเดินตรงเข้าห้องนอนของเจ้าตัวทันที เฮ้ย ไอ้โปรด มันดิ้นโคตรแรง จนแขนผมแทบจะหลุด เชี่ยเอ้ย แต่ด้วยความหื่น และยังคงต้องคีบลุกเอาไว้ ผมจึงทำได้เพียง กัดฟันสู้ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะตัวหนักเท่าควายก็ตาม ฮึบไว้ ฮึบโว้ย ผมอุ้มพาร่างเขื่องๆของเจ้าตัว เดินเข้ามาภายในห้องก่อนจะวางคนในอ้อมกอดลงบนเตียงนอนอย่างนุ่มนวล อีกฝ่ายยอมนอนลงอย่างว่าง่าย ไม่ได้มีทีท่าขัดขืน แต่เพียงแค่หน้าแดงจนลามไปถึงใบหู เห็นแบบนั้นมันก็ยิ่งหน้าฟัดเป็นบ้า ผมขยับตัวคุกเข่า คลานขึ้นไปนอนกอดคนบนเตียงไว้แน่น จูบลงไปเบาๆที่หน้าผากมน ก่อนจะหอมไปที่แก้มทั้งสองข้างหนักๆ ให้สมกับความสำเร็จที่ได้เจ้าตัวมาครอบครอง หอมจัง อยาก กินแล้วครับเวล เอ่ยปากกระซิบข้างหูอีกครั้ง ก่อนจะโน้มหน้าลงไปจรดริมฝีปากลงที่ต้นคอขาว ขบเม้ม ดูดดึงจนเผยให้เห็นรอยรัก เป็นจ้ำๆ แอบได้ยินเสียงครางแผ่วเบา จากคนด้านล่าง นั่นเป็นการตอบรับคำขอของผมได้เป็นอย่างดี แล้วต่อจากนี้ก็ไปอ่านต่อเองนะครับ ในตอนที่สิบสาม ชื่อตอนว่าเน้นๆนะ เออ เน้นๆยังไงก็ไปลองอ่านกันได้ว่าเขาเน้นแบบไหน <laughs> เออ เอาเป็นว่าข้ามๆไปก็แล้วกัน จะบอกว่ามันเป็น เอ็น ซี ที่แบบแต่งเองไม่อยากอ่าน <laughs> ไม่กล้าอ่านของตัวเอง แล้วก็ดูจากเวลาแล้วมันอาจจะจบเร็วจนเกินไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อในตอนที่สิบสี่ก็แล้วกันครับ ตอนที่สิบสี่ รักเมียคนเดียว เวลพาร์ท โอ๊ย เบาๆ ไอ้เชี่ยปลด กูแสบโว้ย ผมได้แต่ร้องโวยวายนอนคว่ำหน้ากองก้นอยู่บนเตียง ภายในห้องนอนของตัวเอง โดยมีไอ้แฟนขี้หื่นที่กำลังบรรจงทายาให้ผมอยู่ทางด้านหลัง ให้ตายเถอะโคตรทุเรศตัวเองเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะต้องมาโกงก้นให้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองมาทายาในที่ลับให้ เฮ้ยโคตรอายเลยโว้ย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่ผมกับไอ้โปรดเริงระบำกันอยู่บนเตียงนอนบอกเลยตอนนี้ผมไม่มีแม้แต่แรงจะขยับตัวเพราะถูกไอ้โรคจิตนี่ทำพิษไว้เยอะมากจนตอนนี้ร่างกายของผมปวดร้าวระบมไปหมดนี่ถ้าไม่บอกว่าแค่มีอะไรกันผมคงคิดว่าตัวเองกำลังถูกทารุณกรรมอยู่อย่างแน่นอนเพราะไอ้คำว่ารักจากปากของไอ้โปรดมาจนถึงเวลานี้ผมก็ยังรู้สึกขนลุกขนชันทุกครั้งที่ได้ยิน ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าประโยคที่อยากได้ยินอีกฝ่ายพูดมาโดยตลอดพอมาถึงตอนนี้ผมกลับเข็ดขยาดที่จะฟังแต่แต่บอกมันไปว่าไม่เอาอีกแล้วถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องบอกรักกูอีกกูขอร้องกูกลัวแล้วไอ้โรคจิตเอ้ย มึงอย่าขยุกขยิกดิ คนด้านหลังพูดขึ้นบ้างก่อนที่ผมจะขมวดคิ้วมุ่ยกับคำพูดของมัน ขยุกขยิกอะไรมึงใช้คำโคตรตะมุตะมิ ดูหน้ามึงด้วยบ้ากามขนาดนั้นมันไม่เข้ากันเลยเว้ย เอาเอาเอา มึงบูบี้กูเหรอเดี๋ยวเจอ อ้ายเชี่ยไอ้เลวไอ้โรคจิตวิปริตวิกฐานแม่งโคตรเลวเลยทันทีที่มันพูดจบไอ้บ้านั่นมันก็ยัดนิ้วแทงเข้ามาทางด้านหลังผมทันทีไอ้เชี่ย แต่คราวนี้ผมไม่ได้ยินดีปรีดาเลยสักนิดแต่มันแสบจนผมต้องแหกปากลั่นพร้อมยกขาถีบยอดอกมันไปเต็มๆเจ้าตัวเลยกลิ้งหลุนๆลงไปนอนกองอยู่ที่ปลายเตียง โอ้ยเชี่ยเวลมึงถีบจริงจังไปป่ะกูจุกเลยสัตว์ เสียงแง้วๆของไอ้โปรดบ่นพึมพำอยู่ปลายเตียงไม่บอกก็รู้ว่ามันคงเจ็บจริงๆเพราะเมื่อกี้ผมถีบมันไปเต็มๆแบบไม่มีกักเลย สมควรเสือกเล่นไม่รู้เรื่อง ผมบ่นกลับบ้างก่อนจะค่อยๆขยับตัวหยิบกางเกงขึ้นมาสวมอย่างระมัดระวังเพราะยังรู้สึกระบมที่ช่องทางด้านหลังไม่หายส่วนในตัวปัญหาก็รีบลุกขึ้นปัดฝุ่นก่อนจะเดินกลับมานั่งลงบนเตียงข้างๆผมแถมไม่วายเอี้ยวตัวมากอดรัดฟัดเหวี่ยงผมอีกละลอก โอ้ยไอ้โปรดกูเจ็บ ผมแหวใส่มันอีกรอบแต่ก็ยังคงไม่มีทีท่าว่าอีกฝ่ายจะยอมถอยหนีอีกตามเคย ก่อนนิดก่อนหน่อยไม่ได้เลย จะฟันแล้วทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณเวล เฮ้ย ดูดูฟังมันพูดแถมยังมีหน้ามาบีบเสียงเล็กเสียงน้อยใส่ผมอีกกวนทีนชิป ใครใครฟันมึงมึงพูดให้มันดีๆเลยนะ เพราะมีแต่มึงนั่นแหละที่แทงกูเอาแทงกูเอากูถึงได้ไปอยู่ในสภาพนี้ไงเอาสิเอาให้ตายกันไปข้างไม่องไม่อายมันแล้วให้รู้กันทั้งหมู่บ้านไปเลยว่าผมกับมันเล่นท่ายากกันจนหมดสภาพแบบนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาแทนที่คู่กรณีจะรู้สึกผิดมันกลับเปล่งเสียงหัวเราะชอบใจออกมาพร้อมกับพรมจูบกอดรัดฟัดเหวี่ยงผมหนักกว่าเดิมซะอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้โปรดมึงบ้าปะเนี่ยกูเจ็บไปหมดแล้วนะหนวดมึงมันแทงคอกูอะ <laughs> พูดเป็นเล่น แทงนิดแทงหน่อยเป็นไรไปครับคุณเมีย ฟังฟังคำตอบมันสิ พูดจบก็ไม่วายเอาหน้ามาซุกไซซอกคอผมอีกรอบ ให้ตายเถอะ ผมละเหนื่อยกับมันจริงๆ ใจก็อยากต่อยมันไปสักป้าบ แต่อีกใจก็ดันรู้สึกพอใจแปลกๆ กับการแสดงออกชัดเจนว่าเจ้าตัวคงหลงผมเอามาก ผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้อยู่ไหม แต่ที่แน่ๆผมมั่นใจว่า ผมจะไม่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าเมื่อก่อนผมเคยรักมันมากแค่ไหน ณ เวลานี้มันก็ยังคงเหมือนเดิม และผมหวังว่าไอ้โปรดมันก็จะเป็นแบบนั้น ผมก็ได้แต่หวังเอาไว้ ขอให้มันอยู่กับผมตลอดไป อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ กูรักมึงนะโปรด หลังจากที่ทะเลาะวิวาทกันไปหนึ่งยก ผมกับมันก็พากันออกมาหาข้าวกินด้วยสภาพที่โคตรจะทุลักทุเล บอกเลยว่าท่าเดินผมมันทุเรศมาก อุตส่าห์ย้ำนักย้ำหนาแล้วว่าให้สั่งข้าวมากินที่บ้าน แต่แฟนประสาทแดกของผมก็ยังรั้น บอกอยากเปลี่ยนบรรยากาศจะออกไปกินข้าวนอกบ้านให้ได้ และจุดหมายปลายทางก็คือห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านนั่นแหละครับ โหยเวล มึงมั่นใจนะว่ามึงกินหมดอะทันทีที่อาหารมาเสิร์ฟ สิ่งแรกที่โปรดมันทำก็คือการแขวะผม แถมยังทำหน้าเอือมระอากับผมเต็มทน ถ้าไม่ติดว่าคนเยอะ ผมคงลุกขึ้น ยกขาถีบมันตกเก้าอี้ไปแล้ว คนหาอะไรมีปัญหากับกูได้ทุกเรื่อง แล้วยังมีหน้ามาบอกว่ารักกูนะรักกูหนา เฮ้ย แดกๆไปเถอะอย่าพูดมาก มึงอะมีหน้าที่แค่จ่ายตังค์ ไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น ว่าจบผมก็เตะขามันไปหนึ่งทีด้วยความหมั่นไส้ ส่วนคนถูกเตะก็ทำชักดิ้นชักงอสำออยขั้นสุด ก่อนจะตบท้ายด้วยการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่ผม ประสาท เราทั้งคู่กินไปก็ด่ากันไป บอกเลยในสายตาคนอื่น คงมองพวกผมสองคน ว่าเป็นเพื่อนรักที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ เพราะดูยังไงผมกับมันก็ไม่เหมือนแฟนกันสักนิด ไม่แปลกหรอกถ้าคนอื่นจะมองแบบนั้น และเหมือนถูกอ่านใจได้ เพราะจู่ๆก็มีน้องนักเรียนสองสามคนเกี่ยงกันเดินมาทางโต๊ะพวกผม ซึ่งผมน่ะสังเกตเห็นพวกเธอมองมาทางไอ้โปรดตั้งแต่ที่เราสองคนเดินเข้ามาในร้านแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะกล้าขนาดนี้ เท่าที่ดูคงยังอยู่ประมาณมอต้นด้วยซ้ำ ให้ตายสิ แก่แดดแก่ลมแก่ฝนจริงๆโว้ย เออพี่คะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ ประโยคแรกออกมาจากน้องคนผมสั้น มีหน้าม้าก็น่ารักแหละ แต่ก็แก่แดดจ้ะ แถมยังพุ่งตรงไปที่ไอ้โปรดอย่างชัดเจน เบาได้เบานั้นน้อง ผัวพี่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับน้อง จู่ๆไอ้โปรดมันก็ทำตีมึน ดูก็รู้ว่าเขามาจีบมึงยังจะทำแกล้งโง่อีก คือพี่หล่อมากเลยค่ะ พี่เป็นดาราหรือเปล่า หนูรู้สึกว่าพี่หน้าเหมือนดาราคนนึง ดารา น้องจำคนผิดแล้วล่ะ พี่แค่หล่อและรวยมากครับ แต่พี่ไม่ได้เป็นดารา พระเจ้า ผมว่าน้องเขาจึ้งแล้วนะ แต่ทำไมคำตอบของไอ้หาโปรด มันถึงทำให้ผมเงิบแบบนี้วะ ไอ้ชิบหาย กูหมดคำจะพูด แล้วดูหน้าน้องๆเขา ตอนได้ฟังคำตอบของมันดิ เล่นเอาน้องเดินกลับโต๊ะไม่ถูกเลย ดูมันกลั้นขำ คิกพ่อง มึงเป็นบ้าเหรอไอ้โปรด พูดเองขำเองประสาทกลับเหรอ คนหาอะไรมั่นหน้าเกิน อ๋อทำไมอ่ะ ไม่ดีไง หรือมึงจะให้กูคุยกับน้องเขาต่อ แต่เท่าที่กูดูจากสายตามึงนะ ขืนกูยังคุยต่อไป กูนี่แหละที่จะงานเข้าซะเอง อ่า ตอบดีมีไหวพริบ โอเคได้ ครั้งนี้มึงรอดตัวไป ผมยังไม่ทันได้ตอบโต้อะไรออกไป จู่ๆไอ้โปรดมันก็ลุกจากเก้าอี้ของมัน แล้วเดินมานั่งเก้าอี้ข้างๆผมก่อนที่มันจะ เชี่ย ผมนี่สะดุ้งเกือบตกจากเก้าอี้ เมื่ออยู่ๆไอ้โปรดมันก็ดึงหัวผมไปจูบดังจวบ คือเสียงจูบมันดังมาก ไม่บอกก็รู้ว่าตั้งใจให้น้องโต๊ะนั้นเห็นชัดๆ และเหมือนว่าจะเป็นผล เพราะตอนนี้น้องๆพวกนั้นพากันกรี๊ดกร๊าดกันลั่นล้าน ราวกับถูกไฟช็อตกลางห้างดังยังไงอย่างนั้น ส่วนผมนี่ทำอะไรไม่ถูกอารมณ์แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก่อนที่ไอ้คนข้างๆจะยื่นหน้ามากระซิบข้างๆหูผมอีกครั้ง กูมีเมียคนเดียว กูรักเมียคนเดียว และกู รักมึงคนเดียวนะ เวล อ้า กูเลยอยากจะกรี๊ดเป็นบ้าง เชี่ยเอ้ย โคตรอาย แต่ก็โคตรได้ใจกูเลยอ่ะ หนึ่งเดือนของการเป็นแฟนกัน ตั้งแต่ผมเป็นแฟนกับไอ้โปรดจนมาถึงวันนี้ ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ภายนอกสำหรับคนที่ไม่รู้จักพวกเรา เขาก็คงคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันทั่วๆไป แต่ก็มีบางคนที่เริ่มเอะใจ ส่วนบางคนก็จับเราเป็นคู่จิ้น โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ความสัมพันธ์ของพวกผม มันก้าวกระโดดแบบ the best ถึงขนาดไอ้ปราดกับไอ้ว่าน ยังต้องก้มหัวซูฮกให้กับความหน้ามึนของไอ้โปรด เพราะวันๆไม่คิดจะทำอะไร นอกจากชวนผมเข้าห้องจนตอนนี้สภาพของผม จากเดิมก่อนที่จะเป็นแฟนกันมันก็แย่อยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้พอความสัมพันธ์พัฒนายิ่งขึ้น สารร่างของผมยิ่งเหมือนซากศพเดินได้ ไหวเป้าวะมึง เบาได้ก็เบานะ ไอ้ว่านถามผมทันทีที่วันนี้มันเห็นผมโผล่หน้ามาหาพวกมันได้ กูว่าผัวมึงมันเกินเยียวยาแล้ววะไอ้เวล บอกตามตรงกูรับสภาพมึงไม่ได้เลย และนี่คือประโยคคำพูดที่ดีที่สุดของไอ้ปราดตั้งแต่มันกับผมรู้จักกันมา ครั้งนี้มันก็คงจะดูเป็นห่วงเป็นใยผมมากสุดละมั้ง อะไรวะ นี่พวกมึงดูออกขนาดนั้นเลยเหรอว่ากูทำอะไรมา ก็ได้แต่ฟุบหน้าลงกับโต๊ะ ดีนะที่วันนี้ไอ้โปรดมันไม่มีเรียนเช้า พอมันส่งผมหน้ามอเสร็จก็บอกจะรีบกลับไปนอนเอาแรง ผมเลยพอมีเวลาได้หายใจบ้าง ผัวมึงไปอดอยากมาจากไหนวะ ทำไมถึงทำได้ทำดี หรือจริงๆแล้วมึงชอบไปให้ท่ามัน อ้าวอ้าวอ้าวกูเพิ่งชมมึงในใจไปแมปแมปว่ามึงพูดจาดีนะไอ้ปราด ไม่ทันไรก็ปากโบ้อีกแล้ว กูนี่นะให้ท่ามันคนแบบกูมีดีกว่านั้นเยอะผัวกูมีน้ำยามึงอะไม่ค่อยมีน้ำยาไงไอ้ว่านมันถึงชอบมาบ่นให้กูฟังอะ ก็กะจะพูดแซะแค่ไอ้ปราดล่ะแต่เหมือนไอ้คนข้างๆผมจะสะดุ้งซะเองอะไรอะไรกูไปเล่าให้มึงฟังตอนไหนอะกูไม่เคยพูดเว้ย เป็นไอ้ว่านที่เลิกลักสุดรีบแก้ตัวออกมาแถมตอนนี้ไอ้ปราดก็เริ่มทำหน้าเหมือนผีไม่รับบุญดูเหมือนว่าคำพูดของผมจะทำให้ครอบครัวชาวบ้านร้าวฉานซะแล้วสิและด้วยกลัวว่าจะถูกลูกหลงผมจึงรีบไสหัวตัวเองค่อยๆบีบตัวเล็กๆย่างกายออกมาจากมรสุมขนาดย่อมๆจนมารู้ตัวอีกทีผมก็เดินมาถึงสนามบาสของมหาลัยซะแล้วที่นี่คนเยอะมากเหมือนว่าจะมีการแข่งขันของนักศึกษา ที่จัดทีมกันขึ้นมาเองผมคิดว่าพวกนั้นคงแค่มาเล่นสนุกกันแต่เนื่องจากนักกีฬาในสนามมองมองดูแล้วนี่มันแทบจะรวมทีมเดือนคณะเลยนี่หว่าเริ่มจากคนนั้นเลยคนผมเทาหุ่นล่ำล่ำนั่นก็เดือนคณะถ้าจำไม่ผิดคงชื่อไทม์คณะพละศึกษาภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาส่วนคนขาวๆหน้าหวานๆลุกโอปป้านั่นก็เดือนคณะเทคนิคการแพทย์ที่อยู่ปีสองชื่อโบ๊ทยังไม่พอยังมีคนผมสีน้ำตาลอ่อนหน้านี่โคตรหล่อดูคมเข้มสไตล์คนไทยแต่ถ้าไม่บอกคงไม่รู้ว่าเจ้าตัวเป็นถึงลูกครึ่งฝรั่งเศสเพราะพี่แกหน้าออกไทยมากแต่ติดตรงที่สูงเกือบสองเมตรนี่แหละชื่อพี่ลาสอยู่คณะนิเทศศาสตร์และสุดท้ายคนนี้ผมคงไม่ต้องแนะนำให้ยุ่งยากแถมตอนนี้เจ้าตัวกำลังวิ่งตรงแนวมาทางผมโดยไม่สนใจสายตาของใครต่อใครภายในสนามที่กำลังเพ่งเล็งไอ้น้องนี่กันอย่างไม่วางตาพี่เวลจริงๆด้วย ผมนึกว่าจำคนผิดสิ มาทำอะไรที่นี่เหรอครับคือไอ้น้องอยู่นั่นเองให้ตายสิขืนผมยังอยู่ที่นี่ต่อไปคงได้ใจแตกกับความหล่อของคนพวกนี้แน่ๆแถมพ่วงด้วยสายตาของเหล่าแฟนคลับคุณคุณเขาที่แทบจะแดกหัวผมแล้ว เอิมไงยูพี่แค่ผ่านมาน่ะกำลังจะไปแล้วอยู่เล่นบาสต่อเถอะเพื่อนๆเขาหันมามองกันหมดแล้วพี่ขอตัวนะ ตั้งท่าจะกลับหันหลังแต่ก็ต้องชะงักเมื่อคนตรงหน้าคว้าแขนผมเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวดิพี่ นี่พวกผมก็กำลังจะเลิกเล่นแล้วอ่ะพี่หิวไหม พวกผมว่าจะไปหาอะไรกินกันพอดีผมอยากเลี้ยงข้าวพี่สักมื้อเออคือ ไปเถอะนะตั้งแต่วันนั้นที่พี่ช่วยผมให้ได้เป็นเดือนมหาลัยผมก็ยังไม่ได้ตอบแทนอะไรพี่เลยนะครับกินข้าวกับผมหน่อยนะ นะนะครับแค่มื้อเดียวเอง โหต้องอ้อนเบอร์นี้เลยเหรอวะอะไรจะอยากกินข้าวกับผมขนาดนั้นน่ะเออเคได้ได้แต่พี่ไปแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมีคนมารับอ่ะ อีกฝ่ายยิ้มอย่างพอใจก่อนจะเดินกลับเข้าไปยังสนามใช้เวลาไม่นานผมก็ถูกดึงขึ้นรถน้องยูแล้วมานั่งตัวเกร็งอยู่ในร้านอาหารสุดหรูใกล้มหาลัยซะแล้ว พี่เวลอยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจวันนี้ผมรวยมาก เจ้าตัวพูดติดตลกแต่ผมนี่สิที่รู้สึกไม่ค่อยตลกสักเท่าไหร่อารมณ์แบบอยู่ผิดที่ผิดทางจริงๆผมก็มาร้านแบบนี้กับไอ้โปรดบ่อยๆนะแต่ความรู้สึกมันต่างกันมากเวลาอยู่กับไอ้โปรดผมจะรู้สึกสบายใจไม่ต้องมาคอยห่วงกริยาท่าทางอะไรแบบนั้นน่ะแต่พอมาอยู่กับคนอื่นผมกลับรู้สึกเกรงมากแถมยังมีสายตาของโต๊ะอื่นๆพากันหันมามองทางผมด้วยสีหน้าประหลาดๆราวกับว่าผมไปทำอะไรผิดมาก็ไม่ปานทำเอานึกถึงตอนนั่งกินข้าวกับไอ้โปรดเลยทำไมกันนะทั้งๆที่บรรยากาศตอนนั้นก็คล้ายๆกันกับตอนนี้แต่ผมกลับไม่รู้สึกแคร์สายตาใครเลยหรืออาจเป็นเพราะไอ้โปรดมันคอยชวนผมคุยจนเป็นธรรมชาติผมก็เลยมองข้ามคนพวกนั้นไปได้แต่พอมาตอนนี้ผมได้แต่นั่งนิ่งๆราวกับตุ๊กตาหน้ารถเพราะตอนแรกผมคิดว่าน้องจะพาไปร้านอาหารตามสั่งทั่วไปไม่ก็กินข้าวในโรงอาหารของมอและอาจมีเพื่อนคนอื่นมาแจมด้วยเพื่อไม่ให้รู้สึกเกรงจนเกินไปทว่าผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็น และเหมือนว่าตอนนี้น้องเขาจะสังเกตเห็นท่าทีของผมบ้างแล้วล่ะพี่เวล อึดอัดเหรอครับ น้ำเสียงของยูฟังดูเปลี่ยนไปหรือผมจะคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ประโยคเมื่อกี้มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนน้องเขากำลังโกรธเปล่านะพี่ไม่ได้อึดอัดแค่ไม่ค่อยหิวอ่ะพี่ขอโทษนะยูชอบกินอะไรก็สั่งเลยนะ พี่กินได้หมดแหละ อ๋อ งั้นก็ได้ครับ เจ้าตัวตอบก่อนจะยิ้มให้ผมแล้วหันไปเรียกพนักงานเพื่อสั่งอาหารใช้เวลาไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟดูจากหน้าตาของอาหารแล้วไม่บอกก็รู้ว่าน้องคงหิวน่าดูอ่ะเพราะมากันแค่สองคนแต่พี่แกเล่นสั่งมาเจ็ดแปดอย่างคืออยากถามน้องว่าที่พี่บอกก่อนหน้านี้ว่าไม่ค่อยหิวสรุปแล้วน้องได้ยินพี่พูดว่ายังไงกันแน่ แต่ก็ต้องปล่อยเลยตามเลยเพราะดูน้องยูจะอยากให้ผมกินมากก็จะตัวเล่นตักอาหารทุกอย่างใส่จานผมแบบไม่มีพักสุดท้ายผมก็ต้องกินให้หมดเพราะไม่อยากให้เสียน้ำใจ พี่เวลกินเก่งนะเนี่ยเห็นตอนแรกบอกไม่หิวแต่สุดท้ายก็กินจนหมดเลย เก่งมากเลยครับ ยังมีหน้ามาพูดอีกทั้งที่ตัวเองเป็นคนสั่งมาแท้ๆแต่กลายเป็นว่าผมนั่งกินเป็นผีปอบเข้าสิงอยู่คนเดียวส่วนเจ้าตัวแค่นั่งจิบน้ำหน้าตาเฉย ยังไม่ทันที่ผมจะพูดอะไรผมก็ได้รับรู้ถึงการสั่นไหวของเครื่องมือสื่อสารภายในกระเป๋ากางเกงก่อนจะหยิบออกมาดูถึงรู้ว่าเป็นไอ้โปรดที่โทรเข้ามา สงสัยมันจะมารับผมแล้วล่ะ เออคือว่ายู พี่คงต้องไปแล้วอ่ะ ดูเหมือนเพื่อนพี่จะมารับแล้วอ่ะส่วนค่าอาหารเดี๋ยวเราช่วยออกกันคนละครึ่งนะ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ พี่รีบไปเถอะ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง กลับบ้านปลอดภัยนะครับ มันจะดีหรอพี่เกรงใจอ่ะแถมอาหารยูก็แทบไม่ได้แตะเลยจะให้เราจ่ายคนเดียวได้ไง ไม่เป็นไรจริงๆครับ แค่พี่ยอมมากับผม ผมก็ดีใจมากๆแล้วไปเถอะครับ เดี๋ยวเพื่อนพี่ รอนานนะ เคก็ได้ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะพี่ไปนะไว้เจอกัน ว่าแล้วผมก็รีบวิ่งออกมาจากร้านทันทีอย่างดีที่ไม่ได้ไกลมากใช้เวลาไม่นานผมก็มาถึงหน้ามหาลัย แล้วก็พบกับรถของไอ้โปรดที่จอดอยู่ก่อนแล้ว ทำไมเลิกช้าจัง มารอตั้งนานแล้วเนี่ย อีกฝ่ายบ่นอิดออด โทษทีพอดีไปกินข้าวมา รีบกลับเถอะกูปวดขี้มาก เสียดายของชิปสงสัยจะกินเข้าไปเยอะใช่ไหมเนี่ย เป็นงี้ทุกทีเลยเวลากินอะไรเกินตัว ดื้อจริงๆนะมึงอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ได้ปวดท้องแน่ โถเลิกบ่นได้แล้วออกรถแล้ว ครับครับ ตามบัญชาครับคุณเมีย และรถก็ขับออกจากหน้ามหาลัยโดยที่ผมไม่รู้เลยว่าในทุกการกระทำของผมกำลังถูกใครบางคน จับตามองอยู่ตลอดเวลา โอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สิบเอ็ดตอนที่ เท่าไหร่วะ ตอนที่สิบสาม สิบสี่นั่นเองนะครับไอช่วงที่มี เอ็น ซี ก็ให้เพื่อนๆไปตามอ่านที่ลิงก์นิยายใต้คลิปกันเองก็แล้วกันเนาะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็คาดว่าใกล้จะจบแล้วล่ะหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับ อี พี นี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย